สวัสดีครับ ผมอาจารย์ดร.สรัญ เจรนัยนะครับ ผมเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของนางสาวสากิยาภา เกสะวัฒนะนะครับ โดยเมื่อวันที่ 14 กันยายน 2563 ที่ผ่านมานะครับ เกิดเหตุไฟไหม้บ้านของนิสิตนะครับทำให้ทรัพย์สินและสิ่งของมีค่าต่างๆนะครับ เกิดความเสียหายนะครับ และกระทบต่อสภาพจิตใจของตัวนิสิตของกระผมมากนะครับ โดยตอนนี้นะครับผมจึงใคร่ขอให้ทุกคนนะครับ มีส่วนร่วมช่วยในการบริจาคครั้งนี้นะครับ โดยเงินต่างๆนะครับที่ได้จากการบริจาคครั้งนี้นะครับ เงินจะถูกส่งตรงสู่นางสาวสากิยาภาโดยตรงเลยนะครับ ซึ่งเงินตรงนี้นะครับมีจุดประสงค์ก็เพื่อเป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับ และเป็นการเยียวยาจิตใจของนางสาวสากิยาภาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งนี้นะครับ โดยทุกคนสามารถมีส่วนร่วมได้ด้วยการโอนเงินมาที่บัญชี
ธนาคารไทยพาณิชย์ หมายเลขบัญชี 283-228-595 และ 9 นะครับ
ยังไงใครที่ผ่านมาและเห็นคลิปนี้ ผมขอความช่วยเหลือและบริจาคเงินตรงนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ